สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเจเจมาแล้วกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจมาแล้วพร้อมกับทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาชมลานหินแตกกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เฉลิมพระเกียรตินะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะคะ อ่าเรามาดูเส้นทางนะคะว่าตรงนี้นะคะเขา อ่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นประวัติอะไรโดยย่อเนาะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปชมบริเวณด้านในกันดีกว่า ตรงนี้น่าจะเป็นแผนที่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดู แผนที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ โอเค เราไปชมบริเวณลานหินแตกกันเลยค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปเกี่ยวกับหินหินนะคะ ก็ จากที่มาท่องเที่ยวกันนะคะ ก็ ตลอดเส้นทางจะเป็นหินทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายลานหินแตกนะคะ เดินตรงไปนะคะ จะเป็นลานหินแตกแล้วก็จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ ไปเลยค่ะ ไปชมลานหินแตกกันเลยนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆนะคะ ให้เราได้ชมกันนะคะ ก็เกือบหนึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ ไปกลับก็กิโลกว่าเนอะกิโลครึ่งนะคะ
หินแบบนี้เยอะมากนะที่ภูเขา
สำหรับสำหรับทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปหินหินนะคะ ก็ ทุกที่ที่เราไปนะคะ ก็เป็นหินทั้งหมดนะคะ ภูเขาหิน ผาหิน
ลานหิน
อ่าลานหินแตก แล้วก็
ปุ่มหิน
อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ปุ่มหิน
ลานปุ่มหิน
ลานปุ่มหินนะคะ ทริปหินหินนะคะ
ต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ออกเสียงว่าไงคะ
หินนะครับ อย่าออกเสียงยาว ออกเสียงสั้นๆ มิฉะนั้นแล้ว มันจะพลาดนะครับ ทำอะไรอย่าให้พลาด วันนี้เรากำลังเดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ
ตลอดเส้นทางไม่เจอใครเลยนะคะ
ลานหินแตก
ก็จะเป็นทริปศึกษาธรรมชาตินะคะ ดูธรรมชาติสวยๆนะคะ
สะเทือนแบบ
อันนี้ใส่ไม้กันสั่นแหละ แต่ว่าแกนเดียว มันก็มีบ้างนะสะเทือน
ถึงละเจอข้างหน้าละไป เดินเลย ธรรมชาติสวยงามนะครับ มีต้นหญ้าบน ข้างล่างก็ เป็นลานหินกว้างเนาะแต่ว่าเป็นหินที่แตก เป็นร่อง ตามที่ดูตามภาพ
การมาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า
เดินเป็นเดินบนหิน
อืม ก็อาจจะทำให้ลื่นได้นะคะ เจอแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ ด้านหน้านะคะ
ลานหินแตกนะครับด้านหน้าจุดชมวิว จุดชมวิวพระอาทิตย์ตก โปรดระวังร่องหินลึกกรุณาเดินตามเส้นทางนะครับ ระวังลื่นด้วย ร่องหินเนี่ยจะลึก พลาดตกลงไปลึกมาก ลึกนะครับ เดี๋ยวพลาดตกลงไป
โอ้ลึกจริงค่ะ อุ้ยมองไม่เห็นเลยอะ ลึกมากอะ พลาดตกลงไปแล้วก็ขึ้นไม่ได้เลยนะเพราะมันร่องมันเล็ก อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวของเรานะคะ ซึ่ง ถ้าไม่ได้ไกด์นำเที่ยวนะคะ เราก็
คล้ายๆกับลานหินปุ่มมีปุ่มด้วยนะครับ
มีลักษณะคล้ายกับลานหินปุ่นปุ่มนะคะ ก็ไกด์เราบอกไว้ว่างั้นนะคะ อืม ก็น่าจะคล้ายกันนะคะ ก็จะเป็นหินเหมือนหินปุ่มนะคะ ก็ จากการดูนะคะ แต่เขาก็เขียนเขาก็เขียนไว้ตรงนี้ว่าลานหินปุ่มนะคะ เขาเขียนเอาไว้ตรงนี้ว่าเป็นลานหินปุ่ม
ร้านนี้อะไร
ลานหินปุ่ม
อ๋อ โทษทีไกด์ไม่ค่อยได้อ่าน ครับ
<laughs> โอ้ย เป็นร่องน้ำนะ ดูจาก พื้นแล้วก็น่าจะเป็นร่องน้ำนะคะ ใช้ความระมัดระวังในการเดินนะคะ ดูร่องหินนะคะ ลึกมากเลยนะคะ
ก็ไม่เหนื่อยเหนื่อยตอนที่ใส่แมสเนี่ย มันหายใจไม่คล่อง
เจอแล้วครับร้าน
เรามาถึงแล้วนะคะ ลานหินแตกนะคะ
จะเป็นร่องลึกเข้าไปหินที่มันแตกกว้างจะตกลงไปนะเจ๊อันตรายมาก
อืม ลึกน่ากลัวมาก พี่เดินถอยออกมา
เจ๊จะไปชมวิวไหม
ตรงไหน
มันจะมีจุดชมวิวอีกสองร้อยเมตรอ่ะ
ไป ไปก่อนแล้วค่อยเดิน
แตกการแยกตัวของเปลือกโลกกันนะเจ๊
ฟังไกด์นะคะ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นตาม
ตามทฤษฎีของไกด์นะคะ
คือ ด้วยอายุของหินเหล่านี้นะครับ ธรรมชาติย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง ตัว ไม่มีตัวเลข ไม่มีตัวเลขขึ้น
ตรงไหนอะจุดชมวิว
ไปไม่ต้องไปมั้งเพราะวิวเราก็ชมมาแล้วเยอะ แค่นี้แหละ
ทานอะไรตรงนี้ สถานีนี้นะคะ จะเป็นสถานี ต่อไปนะคะ เขาเขียนว่าสถานีที่หกนะคะ ก็ มีชื่อว่าฐานใต้พิภพนะคะ ไปอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เหรอ
เนี่ยใต้อะไรนะ
ฐานใต้พิภพ
เกินไม่น้ำมีน้ำอยู่ใต้นี้ พยายามพลาดตกลงไป
พี่ไปเดินมิน ใช่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เหรอ
อืม มีน้ำอยู่ใต้นี้ ฐานใต้พิภพความมหัศจรรย์ของลานหินขนาดใหญ่ที่เกิดจากการแตกและการแยกของ ออกจากกัน การ การการบีบอัด จบแล้วแค่นี้ ต้องเดินไปนู่นแต่ว่าไม่ไปแล้วไม่ไป
อืม
จุด ชมวิวก็แค่นี้ก่อน
ดูหินตรงนี้นะคะ จะมีรอยบุ๋มต่ำนะคะ เป็นเหมือนเกล็ดหนังนะคะ ด้านหน้าก็จะเหมือนเขาหัวงูเลยนะคะ ลองชมดูนะคะ ดูนะคะ
หายมันได้ เออพี่หล่อพี่ ได้ไงเรียกมาดิ ไป
โดนด่ายับ
ตอนนั้นก็จะหลับตา
<laughs>
นั่งนี้ ลากยาวได้เลย
ผาชู ธง นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เรื่องหินหินนะคะ เราต้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เจ๊ถ่ายสามร้อยองศาให้เสหมุนเลยหมุนให้เห็น
กับลานหิน กับลานหินแตกนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอ่า ลานหินปุ่มเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ายังไงนะคะ เจเจฝากกดติดตาม ช่องเจเจมาแล้วนะคะ แล้วก็ ทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ